อินีออสเตรียมพาแมนยูกลับสู่เส้นทางความสำเร็จอีกครั้ง แมนยูไม่น่าเซ็นสัญญาเพิ่มเติม เบนเซม่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เช่นกัน เรียกว่าตลาดหน้าหนาวอาจจะปิดตัวลงไปแบบไม่ได้ใครก็เป็นไปได้
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน เริ่มที่อดัมคาฟสตันครับ นักข่าวจาก The Athletic รายงานเกี่ยวกับ บอร์ดบริหารชุดใหม่ครับในยุคเซอร์จิมนั่นเอง เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่แมนยูเนี่ยได้รับแจ้งว่าเงินของเซอร์จิมแรดคลิฟและอินีออสจะครอบคลุมมากกว่าการดำเนินการด้านฟุตบอล ดังที่ได้ระบุไว้ตั้งแต่พวกเขาซื้อหุ้นจำนวน 25% ในตอนแรก ทีมของแรดคลิฟเนี่ยจะติดต่อประสานงานกับเกลเซอร์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ เนื่องจากตามคำจำกัดความแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อศักยภาพในการดำเนินงานด้านฟุตบอล ซึ่งหมายความว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะต้องมีความสอดคล้องกันและตัดสินใจไปในทางเดียวกัน เนื่องจากการแบ่งแยกสองฝั่งกิจการทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่จริงครับ แม้ว่าเป้าหมายหลักและความรับผิดชอบของ Ineos จะเป็นการดำเนินการด้านฟุตบอลก็ตาม แต่ตอนนี้ครับเป็นที่ชัดเจนว่าตระกูลเกลเซอร์กำลังเตรียมพร้อมที่จะมอบใบอนุญาตและลัติจูดที่กว้างขึ้นให้กับบริษัทของแรดคลิฟเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากการ ฝึกซ้อมนะฐานการฝึกซ้อมของสโมสรที่แคริงตันเนี่ยเพื่อนำความสำเร็จด้านฟุตบอลมาสู่สโมสร Ineos รู้สึกว่าความเป็นไปได้ในทางการค้าของสโมสรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากจากความสำเร็จในสนาม และสิ่งนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากการตัดสินใจแย่งชิงโอมาเบอราดาจากแมนซิตี้อีกด้วย เนื่องจากภูมิฐานภูมิหลังของเขาเนี่ยอยู่ในการดำเนินงานด้านฟุตบอล ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีสายเลือดเชิงพาณิชย์ด้วยครับ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะ ก็หวังว่าทีมของเราเนี่ยจะดีขึ้นจริงๆ หลังจากนี้ Talk Sport ครับรายงานว่าแมนยูจะไม่ทำการเซ็นสัญญานักเตะในเดือนนี้ ถึงแม้อองโตนี่มาเซียจะต้องพักยาวจากการผ่าตัดก็ตาม และแมนยูเนี่ยก็ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวคาริมเบนเซม่าเข้ามาร่วมทีมอีกด้วย ซึ่งต้องบอกว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกว่าแมนยูจะไม่เซ็นใครในเดือนนี้ และถ้าเซ็นก็จะเป็นการยืมตัวเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับ พวกเราเนี่ยก็คงต้องรอคอยความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยหลังจากนี้มากกว่าเนาะและตลาดซัมเมอร์ในปีนี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายกันพอสมควรจากการบริหารของบอร์ดชุดใหม่ ซึ่งที่พูดอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่านี่วันที่ 25 นะครับ มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจริงๆ กับตลาดหน้าหนาว และข่าวคราวเนี่ยก็ไม่ใกล้เคียงใครเลยครับ ก็เรียกว่ามีแต่ปล่อยยืมออกไปเท่านั้นแหละ ซึ่งคิดว่าดูแล้วเป็นไปได้ยากครับ หรือถ้าจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอก 1 คนที่จะยืมเนี่ย ก็อาจจะช่วงแบบ ท้ายๆเลยครับใกล้จะปิดตลาดอะไรแบบนั้น สุดท้ายของนี้ครับโกมูนิโอกานาดาสื่อสเปนรายงานว่าดีลการยืมตัวฟาคุนโด้ เปเยสตีของกานาดาเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเปเยสตีจะย้ายไปร่วมทีมกรานาดาแบบยืมตัวจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้แต่ว่าล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าว tier 2เนี่ยก็ได้ออกมารายงานเรื่องนี้เช่นกันนะครับแต่โรมาโน่บอกว่ากานาดาครับกำลังรอไฟเขียวจากแมนยูเท่านั้นครับวันนี้จะมีการพูดคุยและกรานาดาต้องการปิดดีลให้ได้ถ้าทุกอย่างจบลงเปสตีก็จะเดินทางไปตรวจร่างกายทันทีครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ